อดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ต้องประสบพบเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่พระองค์ก็สามารถแก้ไขปัญหา เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ก้าวหน้าจนประสบความสำเร็จตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด หนทางการสร้างบารมีไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ระหว่างทางเราอาจพบอุปสรรคที่คาดไม่ถึง จะดีแค่ไหนหากเราได้มาศึกษาเรื่องราวในอดีตของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้เป็นต้นแบบในการสร้างบารมีทั้ง 10 ทัศ 4 สิ่งที่คุณจะได้จากการศึกษาชาดกวิถีนักสร้างบารมี 1. เทคนิคการแก้ไขปัญหาการเผชิญหน้ากับอุปสรรค 2. การเอาชนะกิเลสในใจตนและผู้อื่น 3. เทคนิคการคิดตัดสินใจ และ 4 แบบอย่างในการดำเนินชีวิตของนักสร้างบารมีในแง่มุมต่างๆ DOU ศาสตร์เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เปิดรับสมัครนักศึกษาภาคฤดูร้อนตั้งแต่ 31 มีนาคม ถึง 28 เมษายน พุทธศักราช 2567 ติดต่อสอบถามโทรศัพท์ 095-519-1911 Line ID @DOU-US.